จับ 5 หนุ่มแก๊งเงินกู้โหด ชกหน้ายายเย็บ 4 เข็ม กรณีนางสุมาลีโพสว่าง อายุ 66 ปี แม่ค้าไส้กรอกชาวบึงกาฬที่ไปกู้ยืมเงินมาเป็นทุนค้าขายจำนวน 5,000 บาท ถูกแก๊งเงินกู้เข้ามาชกหน้าแตกเย็บไป 4 เข็ม จนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล จากนั้นไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ โดยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา นางสุมาลีให้การว่าขณะที่ตนกำลังนอนพักอยู่ภายในบ้าน ได้มีแก๊งทวงหนี้ขับรถเก๋งมา 2 คัน ยี่ห้อมิตซูบิชิสีดำและรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว มีชายเดินลงมาจากรถ 4 คน 2 ในนั้นจำชื่อเล่นได้ว่าต้องและเก่ง ไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง มาจากจังหวัดอื่น เพื่อมาเก็บเงินที่กู้ยืมมาเป็นทุนค้าขายจำนวน 5,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2563 แต่ถูกหักดอกเบี้ยล่วงหน้าไว้ 1,000 บาท คงเหลือได้รับเงินสดจริงๆ 4,000 บาท โดยตกลงกันว่าจะชำระดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นเป็นรายวัน วันละ 250 บาท รวมเวลา 24 วัน หลังจากนั้นก็ได้ชำระดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นทุกวันเรื่อยมา กระทั่งวันที่ 7 พฤศจิกายน 2513 ตนจึงขอเจรจาเป็นผ่อนวันละ 100 บาท เพราะสภาวะโควิด -19 กำลังระบาดรอบ 2 เงินที่กู้มาทำไส้กรอกขายในตลาดเช้า ก็ขายได้ไม่ดี ประกอบกับเจ้าหนี้ก็ห่างหายไปหลายวัน เมื่อโผล่มาเก็บอีกที จึงขอดูบัญชีเปรียบเทียบกับบัญชีของตนที่ทำเอาไว้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเหลือหนี้อยู่ประมาณ 2,000 บาท จึงสร้างความไม่พอใจให้นายเก่ง พร้อมกับตะคอกใส่ตนว่าเหลือมากกว่านั้น และนายต้องดูเหมือนจะไม่พอใจเช่นกัน จึงเดินปรีเข้ามาชกหน้าตนไป2 ที จนหน้าแตกล้มทั้งยืน นายบุญมีชัยนาม อายุ 70 ปี สามีจึงแจ้งตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬ แก๊งเงินกู้ก็รีบกลับขึ้นรถขับหนีไป เมื่อตำรวจมาถึงจึงพาส่งโรงพยาบาลบึงกาฬ หมอเย็บแผลที่หน้าผากไป 4 เข็ม ท้ายทอยปริ มีเลือดไหลซึม หมอจึงให้นอนพักรักษาตัวอยู่ 1 คืน หลังออกจากโรงพยาบาลจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน การตรวจสุขภาพและใบรับรองของแพทย์ มาประกอบการแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เนื่องจากเงินที่กู้มาก็ไม่มาก แค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง เหลือหนี้ก็น่าจะประมาณ 2,000 บาท และยังมาทำร้ายกันบาดเจ็บถึงเพียงนี้ ล่าสุดพลตำรวจตรีสมศักดิ์พงษ์ไพบูลย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬแถลงข่าวการจับกุมนายสมาพลชัยสิริหรือเก่งอายุ 23 ปี ตามหมายจับของศาลจังหวัดบึงกาฬได้ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองขินตำบลมีชัยอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย พร้อมพวกคือนายณัฐพลมุนินหรือต้องอายุ 24 ปี นายศิวกรบุญสลีอายุ 26 ปี นายอิสเรศดงทองอายุ 23 ปี นายสมพงษ์จันแจ้งอายุ 44 ปี พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือจำนวน 5 เครื่อง รถยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีดำ หลังร่วมกันทำร้ายนางสุมาลี พลตำรวจตรีสมศักดิ์คงไพบูลย์ยังกล่าวอีกว่า คดีนี้ผู้บังคับบัญชาให้ความสนใจเพราะเป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 จึงสั่งการให้ชุดสืบสวนภาค 4 และชุดสืบสวนหนองคาย บึงกาฬ ออกติดตามจนทราบว่าแก๊งเงินกู้รายนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จึงขอศาลออกหมายจับ อย่างไรก็ตามตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬจะได้มีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาในจังหวัดอีก โดยจะให้ชุดสืบสวนไล่ทำประวัติสถาบันเงินกู้ต่างๆไว้ หากมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกก็จะได้รู้ทันทีว่าเป็นกลุ่มไหน